สวัสดีครับผมโค้ชกวินนะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึงการเสนอสินค้าเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มของ moomall นะครับที่ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะขั้นตอนง่ายมาก นะครับเรามีเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของดาวน์โหลดเอกสารจากตรงไหนยังไงนะครับ นะ ก่อนจะเข้าร่วมนะครับท่านต้องอ่านตรงนี้ก่อนว่าวันนี้นะครับสินค้าของท่านเนี่ยอยู่ในคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมแพลตฟอร์ม moomall ไหมนะครับ นะนี่คือเกณฑ์สินค้านะครับที่ผ่านมาตรฐานนะครับนำมาวางขายในแพลตฟอร์ม moomall ได้นะครับข้อหนึ่งเลยคือ packaging ต้องได้มาตรฐาน นะครับข้อสองไม่ใช่สินค้าที่มีอายุการจัดเก็บระยะเวลาสั้น นะเน่าเสียง่ายแตกหักง่าย ข้อสามสินค้า ที่มีใบรับรองนะครับอย.มอก.สคบเลขที่จดแจ้งถูกตามกฎหมายของประเทศไทย นะครับ ข้อสี่ไม่ใช่รายการสินค้าต้องห้าม และสินค้าที่ถูกจำกัดอาทิเช่นยารักษาโรคยาเสพติดอ่าไม่ได้ นะครับข้อห้าไม่ใช่สินค้าลอกเลียนแบบไม่ได้รับอนุญาตละเมิดเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรลิขสิทธิ์สินทรัพย์ทางปัญญา หรือบุคคลอื่นๆในทุกประเภททั่วโลก นะครับข้อหก ไม่ใช่สินค้าที่มีการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง นะครับข้อเจ็ดไม่ใช่สินค้าผิดกฎหมายหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประชาชนชาวไทย ข้อแปด มีการจำหน่ายในแพลตฟอร์มอื่นอย่างต่ำหนึ่งปีขึ้นไปอ่าหมายถึงว่าเอาสินค้าของท่านเนี่ยนะครับมีลูกค้าแล้วมีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับ อ่าข้อที่สองนะครับเงื่อนไขข้อที่สองนะครับหมายถึงว่าสำหรับสินค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในตลาด บริษัทจะขอความร่วมมือดังนี้ นะครับข้อหนึ่ง ถ้าเป็นสินค้ากลุ่มเครื่องสำอางอาหารเสริมเนี่ยนะครับขอ จี พี อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับ ข้อสองกลุ่มสินค้าอื่นๆ จี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า นะครับข้อสามเงื่อนไขความร่วมมือเป็นแบบ drop ship ทั้งหมด นะครับข้อสี่ มีหลักฐานการใช้หรือรีวิวอย่างน้อยสิบคนขึ้นไปที่เป็นผู้ใช้จริง ประเภทจ้างรีวิวเนี่ยไม่เอานะครับ ข้อห้า เมื่อนำสินค้าเข้ามาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์ม moomall แล้วภายในระยะเวลาสามเดือนต้องมียอดขายรวมกันมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน นั่นหมายถึงว่าสินค้าของท่านขายได้นะครับมีคนชอบมีคนซื้อนะครับข้อหก หากลูกค้าของ moomall มีการร้องเรียนหรือข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับตัวสินค้า ทางเจ้าของสินค้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด นะชัดเจนนะครับเพราะว่า moomall ไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้าชิ้นนั้นนะครับเจ้าของต้องรับผิดชอบไปนะอันนี้เป็นเกณฑ์นะครับทีนี้เรามาดู step dance นะครับหรือ flowchart ที่บริษัทบอกว่า นะครับ เริ่มต้นยังไงล่ะครับ นะอันดับแรกเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ นะก็คือไปดาวน์โหลด template มาเพื่อจะกรอกข้อมูลสินค้าอะไรใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยนะครับบริษัทบอกว่านะครับ เราต้องกรอกข้อมูลลงใน template ตรงนี้นะครับเดี๋ยว template ตรงนี้เอาที่ไหนเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกให้นะครับเราต้องกรอกข้อมูลลงไปให้เรียบร้อยใส่สินคงสินค้าอะไรของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่ากรอกแบบไหนแล้วก็ส่งกลับไปที่อีเมลนะครับอีเมลอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับรติยา c at moomall com นะจดไว้เลยนะครับจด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 นะครับหรือไม่เดี๋ยวเราส่งเอกสารตรงนี้ให้ท่านก็จะจะเห็นแล้วนะครับโอเคหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วส่งกลับไปที่อีเมลแล้วนะครับก็รอให้ทาง moomall เนี่ยพิจารณานะครับเขาจะพิจารณาสินค้าที่เข้าร่วมเนี่ยทุกวันพฤหัส นะครับแล้วก็จะแจ้งผลการคัดเลือกทุกวันศุกร์นะครับแจ้งไปทางอีเมลนะครับถ้าผ่านการคัดเลือกก็จะส่งไฟล์สัญญาฉบับร่างไปให้ด้วยนะครับท่านก็กรอกนะครับกรอกสัญญาฉบับร่างเนี่ยนะครับ เขาจะส่งให้สองฉบับ กรอกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับมาให้moomall พร้อมเอกสารแนบนะครับเอกสารบริษัทไงนะครับการจดทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ นะ moomall ก็จะส่งสัญญานะครับคืนหนึ่งฉบับเพื่อให้ท่านเก็บไว้ภายในหนึ่งสัปดาห์ นะครับเมื่อท่านได้รับสัญญาแล้วเป็นอันว่าเสร็จสิ้น process นะ เอกสารแนบก็ไม่มีอะไรครับก็เอกสารการจดทะเบียนนะครับถ้าเป็นรูปแบบบริษัทก็จะต้องมีหนังสือพอพอด้วย นะครับตามนี้เลยสี่ข้อแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา นะก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ลงลายมือชื่อแล้วก็สสมุดบัญชีธนาคาร นะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ต้องแนบเข้าไปส่งไปที่อีเมล ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะครับตัว template ที่เราต้องใส่ข้อมูลสินค้าไปนิดนึงอันนี้เป็นหน้าตา template นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ใส่ชื่อบริษัทนะชื่อลูกค้าชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้ารูปภาพสินค้าราคาสินค้า ส่วนแบ่งหรือ จี พี ที่จะแบ่งให้moomall นะครับเงื่อนไข ที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ ชื่อบุคคลที่สามารถติดต่อได้ หมายเหตุก็คือมีตัวอย่างสินค้าให้ลองไหมให้ทดลองไหมอะไรก็ว่ากันไป นะครับท่านก็กรอกไปตามนี้ง่ายๆเลยนะครับท่านมีกี่รายการครับท่านอยากจะเอาเข้าไปขายที่ moomall กี่รายการครับหนึ่งรายการสองรายการสามรายการสี่รายการท่านก็กรอกไป นะครับกรอกเสร็จนะครับท่านก็เอาไฟล์ Excel เนี่ยส่งกลับไปที่อีเมลนะครับที่บริษัทแจ้งไว้ใน flowchart เมื่อสักครู่นี้ นะครับง่ายมากแค่นี้เองนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือท่านอย่าลืมกรอกใบสมัครใบนี้นะครับเป็นใบสมัครการเป็นผู้ขายในบริษัทธีระเวนเจอร์นี่นะครับ นะก็จะมีที่อยู่บริษัทเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยท่านก็กรอกไปนะครับ บริษัทของท่านเหมือนใบสมัครแหละครับเราจะเอาของไปขายในห้างในแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยมันก็ต้องกรอกใบสมัครเป็นเรื่องปกติ นะครับกรอกกรอกกรอกไป นะ แล้วก็ส่งไปพร้อมกันนะครับกับไฟล์ template ตัว Product ของท่านสินค้าหรือบริการของท่านที่ท่านจะเสนอนะครับเอาเข้าไปขายที่แพลตฟอร์ม moomall สั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับส่วนเอกสารต่างๆนะครับท่านสามารถติดต่อขอได้ที่คนที่ แชร์คลิปนี้ไปให้คุณนะครับหรือนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากได้เอกสารใต้คลิปนี้นะครับเราก็จะติดต่อกลับไป